วัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศคาซัคสถานนะ
Дорогие друзья, стартовая площадка прямо сейчас следующие два спортсмена.
แล้วก็ตรงที่ผมยืนอยู่นี้ เขาเรียกว่าสกีรีสอร์ทนะครับซัมบูลักนะครับ ตรงจุดที่ยืนอยู่นี้ นะครับ มันสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย
Кубок мира.
2,600 เมตรนะครับ
Горный
แล้วก็
комплекс Shymbulak.
ไม่ไกลจากตัว เมืองอัลมาตี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง
Прямой эфир и прямая трансляция.
นะครับในบริเวณ
Держим кулачки за нашего спортсмена. Дайте поддержки немножечко!
รอบๆสกีรีสอร์ทตรงนี้นะครับ ครับจากตรง นี้เนี่ยผม
Прямо сейчас мы с вами увидим результаты.
ต้องขึ้น Cable Car มาก่อนนะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันนะ Cable Car ที่ผมขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะมีอีกจุดหนึ่งซึ่งถ้ามองไปไกลๆเนี่ย เราจะเห็นมันมี ตัวกระเช้าอีกอันหนึ่งสำหรับนักเล่นสกีนะครับ ที่จะขึ้นไปแล้วก็ค่อยไปสไลด์สกีลงมานะ แล้วก็อย่างมีการแข่งวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเนี่ย ทีวีโชว์อยู่นะครับ การแข่ง ของสกีที่บริเวณ แถบนี้นะครับ
Ну что, можно поаплодировать нашему.
จุดที่ สูงที่สุดเนี่ยมันประมาณ
Отправляемся далее на стартовую площадку.
3,000 กว่าเมตรนะ
Все внимание. Корея против.
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวก ร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟ ประมาณนี้นะครับ นะเวลาเรานึกถึงการมาเล่นสกี เราจะนึกถึงต้องไปญี่ปุ่นไปเกาหลีอย่างเงี้ยนะครับ แต่ จริงๆคาซัคสถานนี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งเลยนะครับ มีเล่นสโนว์บอร์ดมีสกีอะไรต่างๆโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปกันอีกที่หนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับนะ แล้วก็ มีร้านอาหาร นะครับ ก็ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันเนาะ อย่างตรงข้างล่างของผมเนี่ย นะครับ คนเยอะมากมายนะครับ ตอนที่มาเนี่ยนะครับ อากาศตอนนี้แค่ ประมาณ-5 องศานะ แต่มันมีแสงแดดอ่ะ มันก็เลยดูไม่หนาวมากเท่าไหร่นะครับ ผมมาจากที่เมือง อัสตานาเนี่ย มันหนาวกว่านี้นะครับ อุณหภูมิ-10 -15 โดยประมาณเนี่ยก็ ผ่านตรงนั้นมาได้แล้ว ตรงนี้ก็แค่-5ก็ ไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับ ก็สบายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูตัว cable car กันดีกว่านะ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆมันขับรถขึ้นมาได้นะ แต่ก็ มาให้แบบ มี ไฮไลท์หน่อยก็นั่ง cable car ขึ้นมาดีกว่านะครับ มองไปไกลๆนั่นก็จะเป็นตัวเมือง อัลมาตี้นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้แหละนะ ส่วนที่นี่ก็มี กิจกรรมหลายอย่างนะครับ แต่หลักๆก็จะเป็นสกีเนี่ยแหละ แต่อย่างข้างหลังเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับโหนสลิงด้วยนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกสโนว์บอร์ดนะครับ ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ บิน 7 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะ กว่าที่จะมาถึงที่ในประเทศคาซัคสถานนะครับ อันนี้นะ อ่ะ แล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดนะ ของการมาที่สกีรีสอร์ทที่ Shymbulak นะครับ ในเมืองอัลมาตี้ของประเทศคาซัคสถาน โอเค แล้วไว้ว่ากันเนาะ